ล่าสุดพี่หน่วงโดนซะแล้วนะครับทุกท่านโดนจนได้ <laughs> อ่ะเป็นกระแสอีกแล้วนะครับหลังจากที่ผมก็ไม่ได้ทำคลิปพี่หนุ่มนี่นานพอสมควรนะครับ เนี่ยเพิ่งมีประเด็นเมื่อวานนี้ผมก็เลยเอามาลงกันสักหน่อยให้ทุกท่านได้ติดตามกันจริงๆผมจะลงแค่ของ ทนายธรรมราช แต่พอดูแล้วเอ้ามันก็เชื่อมโยงกันระหว่าง ทนายธรรมราชกับพี่หนุ่มกรรชัยนะครับผมก็เลยเอามารวมกันในคลิปเดียวเลยแล้วกัน นะ เดี๋ยวไปเริ่มต้นที่พี่หนุ่มกรรชัยว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับวิ จะโดนรวบไหมเนี่ย <laughs> นะครับสอบสวนกลาง CAB นะครับผมไปคอมเมนต์นะครับไปคอมเมนต์ใน เพจของพี่หนุ่มกรรชัยนะครับโอ้โห งานนี้จะเกิดอะไรขึ้น นี่ นะครับ เดี๋ยวนะ นี่เลยเอาโพสต์ที่พี่หนุ่มนี่ไปถ่ายกับรถหรูนะครับผมรถของใครบ้างอ่ะมันเยอะจังเลย <laughs> ทำไมดูรวยจังเลยนะ <laughs> เนี่ยแล้วก็ใส่หมวก CAB นะครับแล้วก็ทำท่า <laughs> อะไรไม่รู้ วันนี้หน่วงไม่อยู่นะหน่วงเหนื่อย หน่วงขอพักร่างกายหน่อย หน่วงฝากรายการด้วยนะครับก็ น่าจะเป็นอะไรนะคุณปุ้ยรสลินนะครับ ก็เคยดูใน TikTok ช่วงที่คดีเชื่อมจิตนะครับก็เลยรู้จัก นี่นะครับผมพอโพสต์นี้ลงไปนะครับอุ้ยคนกดไลค์เกือบ 300,000 นะครับ 280,000 คนคอมเมนต์ 8,700 คนแชร์ 1,600 นะครับ แล้วโพสต์ถัดมาเนี่ยคนกดไลค์ 270,000 ไปๆนะครับผมเกือบ 280,000 นะครับก็บอกว่า อุ่นใจได้เพราะเขา จะอยู่หลังเราเสมอนี่นะครับก็หมายถึงว่าภูเขาจะอยู่หลังเราเสมอว่าอย่างนี้ก็ ไปเที่ยวนะไปถ่ายรายการนี่แหละมั้งคิดว่านะครับเพราะว่าพี่หนุ่มแกก็ไม่ได้ทิ้งรายละเอียดไว้แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับทุกท่าน นะครับ พอถ่ายกับรถหรูนะครับผมนี่นะครับ ก็หลายคนไปคอมเมนต์นะครับพี่อ้อเบิ้ลปทุมราชตำรวจสอบสวนกลางนี่แหละที่มีประเด็นนะครับหมวกสวยครับพี่หน่วงเม้นแค่นี้แหละ <laughs> นะครับ นะครับแล้วก็ FC พี่น้องประชาชนก็เป็นมาคอมเมนต์กันเยอะอยู่คงไม่ต้องอ่านตรงนี้นะครับก็เอาแต่ CAB นี่แหละเน้นๆนะครับแต่ประเด็นมันจริงๆมันไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอกนะครับมันอยู่ที่ทนายธรรมราช นะ เกิดอะไรขึ้นนะครับทนายธรรมราชแซะใครนะครับแน่นอนแหละว่า ชาวเน็ตนะครับเขาก็มองไปที่พี่หนุ่มนะครับผม เพราะทั้งคู่นี่ก็ เป็นไม้เบื่อไม้เมาอะไรทำนองนี้หรือไม่อย่างไรนะครับอ่ะเดี๋ยวย้ายไปที่ ทนายธรรมราชเลยแล้วกัน ทนายธรรมราชโพสต์อะไรอีกเนี่ยล่าสุดเนี่ย ศาลอุทธรภาค 7 จังหวัดนครปฐม คดีไฟแนนซ์ อันนี้โพสต์ล่าสุดเลยนะ
จ้าพี่
อะไรเนี่ย
สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ครับ
ค่ะ
ทีนี้แม่เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าไอ้รถคันนี้มันยังไงมันซื้อมาทำอะไรแล้วผ่อนได้นานไหมถึงโดน
อ๋ออันนี้ไฟแนนซ์คดีไฟแนนซ์ใหม่เดี๋ยวนะเอาประเด็นนี้เลยนะครับผม ความร่ำรวยของรายการหนึ่ง ก็ได้จากการเอาเรื่องของชาวบ้านไปนั่งนินทานี่แหละครับ อวดรวย อวดรถหรู หากินบนความขัดแย้งของชาวบ้านว่าอย่างนั้น นะครับ นี่นะครับเป็นประเด็นทันทีครับโพสต์นี้แหละเป็นประเด็นเลย นะครับ นะครับ เอาคนก็มองไปที่พี่หนุ่มนะ นะครับผมเล็งไปที่พี่หนุ่มชาวเน็ตนะครับแล้วก็สื่อหลายช่องเขาก็เอาไปตีประเด็นแล้วนะครับ ผมน่าจะเป็นคนที่คนสุดท้ายหรือเปล่าที่มาทำ <laughs> จริงๆอ่ะมันก็ไม่มองไม่ยากหรอกเพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็มีประเด็นกันอยู่ตลอดนะครับก็คือโพสต์แขกกันตลอดพูดง่ายๆต่อให้ไม่เอ่ยชื่อที่ผ่านมาก็มีเอ่ยชื่อ นะครับผมแล้วไม่เอ่ยชื่อ มันก็จะมองไปทางนั้นนะครับทีนี้ทนายธรรมราชเองก็คอมเมนต์3คอมเมนต์นะของตัวเองนะขยี้ลงไปในโพสต์นะครับ นะครับ น่าสรรเสริญเยินยอตรงไหน หากินด้วยการมุสาวาทา ไม่ใช่ มุสาวาทนะครับผม นะครับนี่ เม้นถัดมานะครับ ผมไม่ได้พูดส่อเสียด เป็นการสะท้อน ให้สังคมได้ หูตาสว่างครับว่าอย่างนี้ แต่ตาสว่างหรือเปล่านะไม่รู้ นะครับ ผู้ร่วมรายการคือสินค้า เอามานั่งให้เขาขาย คนที่ได้เงินคือเจ้าของรายการ คนที่ไปออกก็ได้เงินไม่ใช่เหรอ <laughs> ได้อยู่นะผมก็ยอมนะยอมเป็นสินค้า นะครับ ไปแล้วได้เงิน <laughs> กูยอม นะถ้าเป็นจอนนี่นะ ไปแล้วถ้าได้เงินกูยอมเป็นสินค้าเว้ย นะครับ คนด่าแป๊บเดียวเดี๋ยวคนก็ลืมคนไทยแม่งลืมแป๊บเดียว นะครับไม่ได้กลัวแล้วไม่ได้สนใจ อันนี้ผมพูดแบบตรงไปตรงมานะไม่ได้เข้าข้างใคร นะครับแต่ผมรู้นิสัยคนไทยครับแม่งดราม่าแป๊บเดียวคนก็ลืมแล้ว นะครับมีเรื่องใหม่มาคนก็เล่นเรื่องใหม่ต่อ นะครับ แต่ผมไม่มีเรื่องฉาวไม่มีเรื่อง เป็นประเด็นสังคมเนาะไม่มีดราม่าผมเพราะว่าผมไม่ค่อยทำดราม่านะครับเอาจริงๆนะครับเพราะว่าผมเน้นเล่าข่าวทำข่าวเนาะ แต่ถ้ามีโอกาสได้ไปผมก็ไปนะไปแล้วมันได้เงินด้วยเนี่ยนะครับผม ไปแล้วไปให้คนด่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> สนุกดี นะครับแต่สำหรับผมมองว่าถ้าใครที่จะไปออกรายการโหนกระแสนะ ต้องไม่มีแผลที่แบบ มันเปิดแล้วแบบคนแบบรุมประนามทั้งประเทศอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ไปแบบสะอาดสะอ้านอะไรเงี้ยไป นะครับ ผมก็มั่นใจนะผมสะอาดสะอ้านนะ ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้ว นะครับในเบื้องหลังไม่มี นะครับถ้ามีโอกาสก็ไปแน่นอนนะครับผมไม่ได้หวั่นครับ พี่แท็กสรัญยูนะครับผม พี่แท็กพลันยูแกก็ เม้นอะไรนี่เป็น ทรานฟอร์เมอร์หรืออะไรนะครับผม มีแบบนี้ พิมพ์แปลกๆเว้ย อะไร มี นี้มี อะไรแบบมเขาเปล่า <laughs> อะไรไว้ไม่มีละสิอะไรทำนองนี้นะก็คือแบบไปแย่อะไรประมาณนี้ หลายคนก็ไปคอมเมนต์บอกว่าโอ๊ยหัวหน้าห้องมาแล้ว <laughs> นะ นี่ อะอะไรนี่ ครั้งแรกแค่มึนๆครั้ง อย่าให้มีครั้งที่สองนะคืออะไร <laughs> มันคืออะไร ครั้งแรกแค่มึนๆ <laughs> นะ นี่ แล้วก็มีอีกหลายคอมเมนต์เลยนะครับที่ไปแสดงความคิดเห็นเพราะว่าโพสต์นี้ ก็เป็นโพสต์ที่แบบคนกดไลค์เยอะนะ 2,500 นะครับ เดี๋ยวผมดูไลค์ปกติของทนายธรรมราชก่อน แบบไลค์ธรรมดาเนี่ยคนไลค์เท่าไหร่ 1,000 ก็แสดงว่าคนที่ชื่นชอบธรรมราชเนี่ยนะครับผมที่โพสต์แบบนี้นะครับ 1,000 จะตีความว่าไม่ชอบ พี่หนุ่มหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ 1,000 ก็ สำหรับเพจทนายธรรมราชเองก็ถือว่าเยอะนะ คนกดขำ 1,300 1,350 คนกดว้าว33นะครับคนกดโกรธ14โกรธก็น่าจะโกรธเจ้าของช่องหรือเปล่า <laughs> โกรธเจ้าของเพจหรือเปล่าอันนี้คนกดหัวใจให้12คนกดห่วงใย7คนกดเศร้า1นะครับผม นะครับอันนี้ก็เป็นตัวบอกอีกเหมือนกัน นะส่วนพี่น้องประชาชนทางบ้าน FC พี่น้องประชาชนที่ติดตามช่องจอนนี่ ก็แสดงความเห็นกันเข้ามาได้นะครับผม นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งประเด็นร้อน ล่าสุดเลย นะครับโอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาจนจบขอบคุณและสวัสดีครับ